บรรยากาศยามเย็นค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเย็น พาเด็กน้อยออกมาเล่นตอนเย็น วิวสวยมากเลยค่ะ ถืกคิงคนละ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวเกาะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวเกาะ ลงมาเที่ยวเล่นหาลูกชายใหญ่ วิวก็สวยพี่น้อง ถืกคิงเขาล่ะค่ะ สาวน้อยบ่เคยได้มาเนาะ ตอนอ้ายเพิ่นเป็นเด็กเคยพามาอยู่ แต่สาวน้อยบ่ได้เคยมาจักเทื่อ ภาพเยอะแยะเลย แสงตะวันกระทบน้ำทะเล สวยมากเลย หาดสนๆ เด้อค่ะ หาดสนๆ หาดสนๆ สวยมากเลยค่ะ ทะเลพี่น้อง ถ้าบ่มีลูกมีเต้าก็บ่ได้มาเด้อค่ะ ได้พาลูกพาเต้ามาเล่นมาเที่ยว ไม่ได้มา ถืกใจเพิ่น พาเพิ่นมาเที่ยวก็ถืกใจเพิ่น แล้วใหญ่กว่านี้เขาก็บ่อยากมานำพ่อนำแม่แล้วเนาะ ตัวนี้เขาก็ยังอยากมานำพ่อนำแม่อยู่ เดี๋ยวโตกว่านี้แล้วเขาก็ไม่อยากจะมาด้วยแล้ว โอ้ คุณพ่อไม่ได้มา คุณพ่อเมื่อยขับรถเลยบ่ได้มาจ้ะ คุณพ่อพักเมื่อย เปลี่ยนโชเฟอร์ใหม่ ให้โชเฟอร์แม็กพามา ฟังเสียงทะเลพี่น้อง คลื่นซัดหาดทราย ที่ได้มาก็เพราะเด็กเนาะ เพราะเด็กพาเขามาเปิดหูเปิดตาจ้ะ